ตอนนี้อยู่ พัทยาเหนือนะครับลงหาดรถติด เดินเร็วกว่า เดินไปงานว่าวพัทยา วันนี้มาเที่ยววันที่2งานว่าวเขาจัดวันที่22ถึง26นะครับพรุ่งนี้วันสุดท้าย เดินเร็วกว่าประมาณ 6-7 นาทีก็ถึงแล้ว แป๊บเดียว เดินเล่นๆรถติดมากเลยวันนี้ เมื่อวานขับจากไอ้พัทยากลาง เข้ามาเขาปิด ทางลงหาดจากสายหนึ่งลงหาดต้อง มาเข้าสายหนึ่งแล้วเข้าซอยติดในซอยอีก วันนี้เลยจอดรถที่ห้างเทอร์มินอล แล้วก็เดินไป เมื่อวานเขาจัด งานเขามีว่าวไฟด้วยไงเมื่อวานลืมดู ว่าวไฟสวยมากเลย วันนี้มาดูว่าวไฟ รถติดมากเลยเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยกำลังสวยเลยบ่าย 4 โมง ว่าวไฟเขามีรอบทุ่มนะครับ เห็นดูในเพจของห้างเซ็นทรัลพัทยาสวยมากเลย รถติดมาก นี่เริ่มเดินไปพัทยากลางตอนนี้บ่าย 4 โมง ยังติดนะ ประมาณ10 นาทีถึงแล้วครับ เดินไปเรื่อยๆ รถติดโอ้โห ตอนแรกว่าจะนั่งสองแถวดูดิ เดินเร็วกว่า สองแถว10 บาทนะครับ เมื่อวานดูว่าวพัทยามีว่าว หมี น่ารักว่าวหมา มีหมาป่าด้วย ว่าวมังกรของประเทศจีน ว่าว ปลากระเบน ว่าวหมา ว่าวหมีแพนด้า ว่าวม้านิลมังกรหลายอย่างเลย ดูนี่ พรุ่งนี้จัดวันสุดท้ายนะครับใครจะมาก็แนะนำมาพรุ่งนี้ดีกว่ารถไม่ติด วันนี้วันหยุดยาวด้วยพรุ่งนี้หยุดเฉยๆอีกวันหนึ่ง มีนั่นรถโอ้โหรถ นึกเลยอะ นี่ห้างโรงแรมอมรีนะครับ อมรี ฮอลิเดย์อิน แล้วขากลับก็เดินย้อนกลับมาแป๊บเดียวถึงฮะ จอดรถไว้ที่ห้างเทอร์มินอล ช่วงพัทยาเหนือรถติดก็ทนหน่อย ก็จะออกสุขุมวิทได้เขาทำถนน โอ้ติดยาวเลย10 นาทีนะ รถทัวร์ด้วยรถทัวร์ก็เยอะ ช่วงนี้พัทยาต่างชาติมาเที่ยวเยอะมากไง ยิ่งบนเขาวัดตำหนักพัทยารถทัวร์จอดเต็มไปหมดเลยโอ้โห คนจีนส่วนมากคนจีนเยอะมาก นี้ดูเหมือนฝนจะตกแต่ไม่ตกนะ ดีจัง ไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่ เมื่อวานแดดแรงกว่านี้อีก มันมีคล้ายๆมีเมฆตรงแถววัดสัตหีบ แต่ท้องฟ้าต้องมีแดดหน่อยท้องฟ้าสวย ถ่ายรูปมันสวย แดดแรงๆถ่ายรูปว่าวสวย แต่ขอให้มีลมแล้วกันลมถ้าลมแรงว่าวจะขึ้นเยอะฮะ ปีที่แล้วมางานลมไม่แรงเลยว่าวไม่ค่อยขึ้นเลย ปีนี้ลมแรงกว่าปีที่แล้ว ก็เลยเอามาลีนะ ติดยาวเลยครับ โรงแรม Holiday Inn นะครับ ข้างหน้า โรงแรม Holiday Inn นะครับ เดี๋ยวข้ามไปเดินฝั่งนู้นบ้างดีกว่า ฝั่งนู้นถนนทำใหม่ดี ข้ามฝั่งนู้นบ้างดีกว่า รถติด ติดมากครับ อุ๊ย ข้ามถนนดูมอเตอร์ไซค์ด้วย มันมอเตอร์ไซค์มา ติดยาวเลยรถ โอเค จัดพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วครับ วันที่ 26 นะฮะ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับ โอเค แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ ติดยาวเลย